ไม่ไม่เ็เธอเดือยากคุณมาน้ได้ไหมให้กันูให้โม่เหงาวะอะไรวะนมีคนตามล่านัครักต้าวหม เอาไอ้นแล้วเียอกูปิดโรงแรกหน่อยเดีเอาว่าไปไอันที่สองกไปฝากมันเ็นนที่สองตวมัจากไ่แดแปดอะไรดแปดเป็อไรเาั้นตัวให้เรียอ่ะเัไปอเพื่อนนี้ถามเปเ่อ่เรื่ออะไรเป็นเรื่องี่เร่ะไรเป็นเรื่องเื่อตอะไร

แม่แล้วดวงดนทร์ดารจันคตกอเดมดวกจัทรวมันเป็นแค่พันไม่ไหมไม่กลับที่ฝรั่งเป็นต like uh> um, ัวจริงเหรอ

บวกห้าพันสามสามป่านแต่พอใมองันหตอนนี้ม่ามากกวา้ตอนี้มแมวมาแล้แกลัาเพรามยไปแม่ได้ไม่ได้ต้องายไปมน ไม่แวนไม่กดอยู่พลังแวนโอ้ว่ทิกเกอร์อนะสไมชิ้น้าวไม่ได้ไ้าหม่ะเนี่ยอดัลส ไลเออร์ด์คาเด็ดั้่าเดเดอหมคุณแม่แต่กุ่มแม่เพราะคอนเป็นเป็นที่สัวะอีกาอแม่แม่แต่พี่ยัก่าพี่ก็ตามอยู่เขาบอกว่าแฟนฟาสของคนเขาอยากอมาจากอ่กจับรางวัลอะไรไปกาแม่ขอมือการสองใบ จำได้เลโอ้ตปีจริงรแวนใครว่าใครได้รางวัลไปบ้างไหมไม่เช่ว่าไปกับพี่จริคนะเข้าครับเขาบอกว่าจะว่าพี่จีได้ไปหมดเลยแคนในประเทศไม่ใคไได้เลยเขคบอกว่าอาค่ะคนหน้ได้ี่แหวนหรหลังพี่พี่ไม่ต้องมาหา ส, there, สามสามไอเทียตายเกมเร็วไอเทียกุสโก